Novels of Feiya ขอเสนอนิยายรักจีนโบราณเรื่อง เกิดใหม่อีกที ไม่ขอมีสามีร้ายกาจ เขียนโดยหลิงเฟยหยา ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่ สี่สิบ ด่านสุดท้ายของบุรุษ เมื่ออายุครรภ์เริ่มมากขึ้น มู่หลินเซียงยอมเดินทางกลับไปที่เมืองหลวงกับอี้ชินอ๋องแต่โดยดี บิดาของนางสั่งนางสยกใหญ่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง รอให้หลานคลอดแล้ว พ่อจะเป็นฝ่ายไปเยี่ยมเจ้าที่เมืองหลวงเอง ส่วนร้านขนมเหมยเฉียวที่เมืองหยงกวน มู่หลินเซียงมอบหมายให้ลี่ชิงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะดูแลร้านต่อจากนาง อี้ชินอ๋องสั่งให้คนนำร้านขนมเหมยเฉียวมาเปิดกิจการที่เมืองหลวง หากแต่มู่หลินเซียงที่กำลังท้องกำลังไส้คงไม่สะดวกในการลงไปทำขนมได้มากเหมือนเมื่อก่อน นางฝึกปรือและจ้างแม่ครัวที่มีฝีมือมาสานต่อสูตรขนมของนาง และหวังว่าเมื่อคลอดลูกแล้ว นางจะได้กลับไปดูแลกิจการร้านขนมเต็มตัวเหมือนเดิม ฮ่องเต้เย่หลงสถาปนานางขึ้นเป็นพระชายาเอกในอี้ชินอ๋องดังเดิม แต่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องนัก เมื่อนางไม่เคยอยากขาดจากเขาเลยจริงๆสักครั้ง การคืนตำแหน่งจึงเหมือนเป็นการประกาศบอกให้ทั่วแคว้นทราบเท่านั้น พระชายาสาวเอาแต่สวยวันสวยคืน ใครได้เห็นนางก็เอาแต่พูดว่า นางคงจะคลอดบุตรสาวที่งดงามเป็นแน่ ใบหน้าผิวพรรณของนางผุดผาด เส้นผมยาวสลวยดุจแพรไหม ความงามเปล่งประกายเพิ่มขึ้นจากที่เคยเป็น หน้าท้องของมู่หลินเซียงโตขึ้นเรื่อยๆ นางนับวันรอที่จะได้พบหน้านางฟ้าตัวน้อยของนาง ตอนนี้ก็ย่างเข้าเดือนที่แปดที่มู่หลินเซียงตั้งครรภ์แล้ว ท้องของนางใหญ่ เดินเหินลำบากจึงไม่ได้ลงไปที่โรงครัวอีก ในแต่ละวันนางจะใช้ชีวิตอยู่เพียงแค่ในจวนอ๋อง นางใช้เวลาส่วนมากอยู่ในห้องบรรทม และชอบอ่านนิทาน รวมถึงบทกวีให้เจ้าตัวน้อยฟัง นางมั่นใจว่าลูกของนางต้องเป็นคนชอบเล่าเรียนเขียนอ่านเป็นแน่ เพราะเมื่อไหร่ที่นางท่องบทกวีของนักปราชญ์หรือเล่านิทานพื้นบ้านให้ฟัง เจ้าตัวน้อยมักจะดิ้นไปมาตอบรับนางอยู่เสมอ วันนี้นางและอี้ชินอ๋องได้ต้อนรับแขกคนสำคัญคนหนึ่ง เขาผู้นั้นคือเสนาบดีเมิ่ง ขุนนางผู้ดูแลกรมทหารฝั่งตะวันตก เสนาบดีเมิ่งผู้นี้พาบุตรสาวติดตามมาด้วย บุตรสาวของเขาชื่อเมิ่งสุยฮุย นางเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามจับตา กิริยามารยาทดูอ่อนหวานน่าเอ็นดู ดวงตาของหญิงสาวสดใส ทอประกายดุจดอกไม้แรกแย้ม อี้ชินอ๋องต้องคุยธุระทางราชการกับเสนาบดีเมิ่ง เมิ่งสุยฮุย จึงอาสาพาพระชายาที่กำลังมีครรภ์แก่ออกไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้ของจวนอ๋อง นางเข้ามาช่วยประคองมู่หลินเซียง และทำตัวน่ารักนอบน้อม พระชายา ครรภ์แก่เช่นนี้รู้สึกลำบากบ้างหรือไม่เพคะ ก็พอสมควรนะแม่นางเมิ่ง ช่วงนี้ข้านอนไม่ค่อยจะได้ รู้สึกหนักที่ท้องไปหมด หากแต่ข้าก็มีความสุขที่รู้ว่าจะได้เห็นหน้าลูกในเร็ววันนี้ มู่หลินเซียงยกมือขึ้นลูบท้องของตัวเองไปมา สตรียามท้องนี่ดูลำบากเหมือนกันนะเพคะ ในจวนอ๋องนี้ไม่มีอนุสักคน พระชายาท้องโตอยู่เช่นนี้ ใครจะปรนนิบัติรับใช้ท่านอ๋องแทนกันเล่าเพคะ คำพูดของเมิ่งสุยฮุยทำเอามู่หลินเซียงชะงัก นางตกใจไม่น้อยที่หญิงสาวกล้าพูดสิ่งเหล่านี้ออกมา ข้อนั้นข้าคิดไม่ถึงเลยแม่นางเมิ่ง มู่หลินเซียงได้แต่ตอบออกไปแบบนั้น นั่นสินะ นางท้องโตขนาดนี้ ไม่มีทางที่จะปรนนิบัติสามีได้อยู่แล้ว อี้ชินอ๋องที่เคยมีอนุคอยรับใช้มาตลอด เขาจะรู้สึกอะไรไหมนะ พระชายาสาวเริ่มคิดมาก ยิ่งตั้งครรภ์อารมณ์ของนางก็ยิ่งอ่อนไหว เหตุใดพระชายาจึงไม่หาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระนี้แล้วเพคะ หากท้องแก่อยู่ขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะหาอนุสักคนมาไว้ให้ท่านอ๋อง ท่านอ๋องเองก็จะได้ไม่มากวนใจพระชายาไงเพคะ บุรุษเองอย่างไรเสียจะห่างหายเรื่องพรรค์นั้นไปได้อย่างไรเพคะ เมิ่งสุยฮุยพูดด้วยท่าทีดูเป็นธรรมชาติ หากแต่คำพูดของนางกลับทำให้คนท้องแก่อย่างมู่หลินเซียงไม่สบายใจ นางเคยมีบาดแผลเรื่องสามีมากรักหลายใจมาก่อน จึงออกจะหวั่นวิตกมากอยู่สักหน่อย ความสุขของสามีย่อมต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด หม่อมฉันก็แค่แนะนำพระชายาตามที่หม่อมฉันรู้สึกเพคะ มู่หลินเซียงไม่รู้จะตอบกลับเมิ่งสุยฮุยอย่างไร นางตั้งใจว่าจะไม่ด่าทอหรือแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว เพราะกลัวจะกระทบลูกในท้อง ที่เมิ่งสุยฮุยพูดมาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลเลย ในระหว่างที่นางเป็นแบบนี้ เจ้าลูกหมาจะทนได้หรือไม่นะ อีกไม่กี่วันถัดมา อี้ชินอ๋องก็ได้เทียบเชิญงานเลี้ยงที่จวนของเสนาบดีเมิ่ง ท่านเสนาบดีจัดการเชิญเชื้อพระวงศ์และแม่ทัพทางการทหารไปกินเลี้ยงที่จวนเป็นการส่วนตัว แต่ในการจัดงานเลี้ยงครั้งนี้ เสนาบดีเมิ่งมีแผนร้ายซุกซ่อนอยู่ ท่านพ่อ ท่านอ๋องจะมาแน่หรือเจ้าคะ เมิ่งสุยฮุยเอ่ยถามผู้เป็นบิดา มาแน่สิลูกพ่อ อีกอย่างท่านอ๋องก็น่าจะมาคนเดียว ในเมื่อพระชายาเอกมีครรภ์แก่ถึงขนาดนั้น เสนาบดีเมิ่งพูดด้วยสีหน้าร้ายกาจ ดีเจ้าค่ะ ลูกชอบท่านอ๋อง เขาเป็นบุรุษรูปงามและน่าค้นหา เมิ่งสุยฮุยทำสายตาเคลิ้มฝัน หากเป็นไปได้ ลูกก็ปรารถนาอยากจะครอบครองเขา สีหุย เจ้าต้องทำอย่างไรก็ได้เพื่อมัดใจท่านอ๋อง งานเลี้ยงคืนนี้พ่อจัดขึ้นเพื่อเจ้า เจ้าจงหาจังหวะและเวลา ยั่วยวนให้ได้ตกเป็นของท่านอ๋อง พระชายาเอกตั้งครรภ์แก่ขนาดนี้ บุรุษที่ขาดเรื่องบนเตียงมานาน ย่อมต้องหิวกระหาย แล้วลูกจะได้ตำแหน่งอะไรเล่าเจ้าคะ เป็นเพียงอนุเล็กๆ ลูกไม่ยอมหรอกนะเจ้าคะ เมิ่งสุยหุยคิดทะเยอทะยานไปไกล ให้เป็นแค่อนุเล็กๆอยู่ในจวน ไม่ได้ถูกยกย่องมีตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นางก็ไม่เอาด้วยหรอก ไม่ต้องห่วงหรอกสุยหุยลูกพ่อ หากเจ้าได้ตกเป็นของท่านอ๋องแล้ว พ่อจะทูลให้ฝ่าบาทพระราชทานตำแหน่งพระชายารองให้ เจ้าไม่ต้องไปเป็นอนุปลายแถวนั่นหรอก และถ้าเกิดท่านอ๋องเกิดโปรดปรานเจ้าขึ้นมา บางทีเจ้าอาจจะได้เป็นพระชายาเอกแทนพระชายาคนปัจจุบันก็ได้ เสนาบดีเมิ่งวาดฝันให้บุตรสาว หากเมิ่งสุยหุยได้ตกเป็นของอี้ชินอ๋องแล้วจริงๆ อย่างไรเสียฝ่าบาทและท่านอ๋องก็ย่อมเกรงใจขุนนางผู้ใหญ่เช่นเขา ไม่มีทางที่จะไม่พระราชทานตำแหน่งอะไรให้นางเลย ลูกเข้าใจแล้วท่านพ่ออย่าห่วงเลย เมิ่งสุยหุยทำหน้าทำตามั่นอกมั่นใจในตัวเองอย่างมาก นางซ่อนเร้นความร้ายกาจและความทะเยอทะยานเอาไว้ภายใต้ท่าทีอ่อนหวานไร้เดียงสานั้น งานเลี้ยงที่จวนเสนาบดีเมิ่งจัดขึ้นเป็นการส่วนตัว มีแต่แขกเหรื่อคนสำคัญมาเพียงไม่กี่คน อี้ชินออกมาถึงงานในเวลาพลบค่ำ งานเลี้ยงดำเนินไปด้วยการคุยออกรสออกชาติของบุรุษ ที่หัวข้อการสนทนาก็ไม่พ้นเรื่องการเมืองการปกครอง การทหารและการดูแลกองทัพ เสนาบดีเมิ่งนำสุราชั้นดีจากแดนใต้ออกมา และเชื้อเชิญให้บุรุษในงานได้ลิ้มลอง นี่คือยอดน้ำเมาแห่งเมืองใต้ นามว่าสุราเก้าเซียน หากใครได้ลิ้มลองแล้วรับรองว่าจะต้องติดใจในรสชาติ เสนาบดีเมิ่งใช้ให้คนรินสุราให้กับสุภาพบุรุษในงาน หากแต่สุราที่ใช้รินให้กับอี้ชินอ๋องนั้น กลับผสมดอกกุ้ยหลินลงไปด้วย ดอกกุ้ยหลินจะยิ่งทำให้บุรุษเมามาย และขับให้สุราออกฤทธิ์ดียิ่งขึ้น เวลาผ่านไปไม่นาน สุราที่เสนาบดีเมิ่งมอบให้อี้ชินอ๋องก็เริ่มออกฤทธิ์ บุรุษรูปงามรู้ตัวว่ากำลังเมามายแล้ว จึงรีบขอตัวกลับก่อน แต่ในขณะที่กำลังลุกขึ้น และจะเดินออกไปยังรถม้าหน้าจวน ร่างของเขาก็เซไปประชิดกำแพง ท่านอ๋องค่อยๆเดินนะเพคะ หม่อมฉันว่าท่านอ๋องเมาแล้ว ไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเพคะ เมิ่งสุยหุยรีบเข้ามาประคองร่างของอี้ชินอ๋องไว้ นางส่งสายตาให้สาวรับใช้ช่วยประคองบุรุษผู้นี้ไปยังห้องนอนของนาง ผ่านไปสักพักหนึ่ง อี้ชินอ๋องรู้ตัวและลืมตาขึ้น ความรู้สึกมึนศีรษะค่อยคลายสางไป เขามองไปรอบๆก็พบว่าตนเองไม่ได้อยู่ในห้องบรรทมที่จวนอ๋อง เขามองเห็นร่างของเมิ่งสุยหุยยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าเขา สีหน้าของบุตรสาวเสนาบดีเต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนใจ ข้ามาอยู่ที่ไหนกัน เขายกมือขึ้นแตะที่ศีรษะ ฤทธิ์สุราเมื่อครู่เล่นงานเขาไว้มากทีเดียว ท่านอ๋องเพียงดื่มเหล้าฤทธิ์แรงเข้าไปเท่านั้น ก็เลยมึนศีรษะ ท่านพ่อจึงให้หม่อมฉันพาท่านอ๋องเข้ามาพักที่นี่เพคะ อี้ชินอ๋องเริ่มส่างเมา เขาขยับตัวลุกขึ้น เอาละ ข้าจะกลับบ้าน อย่าเพิ่งสิเพคะท่านอ๋อง ท่านอ๋องยังไม่ได้มีความสุขเลย เมิ่งสุยหุยขยับกายเข้ามาใกล้อี้ชินอ๋อง มือของนางค่อยๆถอดอาภรณ์ทีละชิ้นทีละชิ้นให้พ้นกาย จนกระทั่งร่างของเมิ่งสุยหุยเหลือเพียงร่างกายเปลือยเปล่า กายสาวงดงามสมส่วนอวดโฉมสะโอดสะองอยู่เบื้องหน้าอี้ชินอ๋อง เจ้าทำอะไรของเจ้าแม่นางเมิ่ง อี้ชินอ๋องมองนางอย่างตื่นตะลึง ไม่คิดว่าบุตรสาวของเสนาบดีจะใจกล้าถึงเพียงนี้ หม่อมฉันก็แค่อยากจะทำให้ท่านอ๋องมีความสุขไงเพคะ นางสืบเท้าเข้ามา พร้อมกับยกมือขึ้นโอบรอบลำคอของอีกฝ่าย พระชายาเอกตั้งครรภ์แก่ หม่อมฉันรู้ว่าท่านอ๋องปรารถนาการปลดปล่อยเพคะ ให้หม่อมฉันได้ทำหน้าที่ปรนนิบัติท่านอ๋องนะเพคะ หม่อมฉันเต็มใจทำหน้าที่นี้ยิ่งนัก นางเขย่งปลายเท้า และทำท่าจะจูบที่ปากของบุรุษรูปงาม หากแต่มือแกร่งเอื้อมไปจับที่ไหล่ของนางไว้ และดันตัวออก อี้ชินอ๋องก้มลงเก็บอาภรณ์ที่เมิ่งสุยหุยเปลือยถอดทิ้งลงกับพื้นขึ้นมา พร้อมกับยื่นให้นาง ใส่ซะแม่นางเมิ่ง หากใครมาเห็นเข้าจะเข้าใจผิดได้ เขาพูดโดยไม่ยอมมองหน้าเมิ่งสุยหุยแม้แต่น้อย ท่านอ๋องนี่มันอะไรกันเพคะ บุตรสาวเสนาบดีหน้าชาวาบ นางไม่คิดว่าจะถูกบุรุษที่ได้ชื่อว่าเสือผู้หญิงอันดับหนึ่งแห่งแคว้นซ่งปฏิเสธ อย่างไรเยื่อใยเช่นนี้ พระชายาตั้งครรภ์ลูกของข้า แค่นี้นางก็ต้องทนลำบากมาตั้งมากมายแล้ว เจ้าจะให้ข้าทำผิดต่อภรรยาที่ข้ารักงั้นหรือ แต่ท่านอ๋อง ท่านเป็นบุรุษนะเพคะ บุรุษแล้วอย่างไร หากมีความยับยั้งชั่งใจย่อมไม่ทำผิด แม่นางเมิ่ง ข้ารักภรรยาของข้าและบุตรของข้าที่กำลังจะเกิดมา ขอเจ้าอย่าได้ทิ้งเกียรติและศักดิ์ศรีของเจ้า มาทำลายครอบครัวของข้าเลย เมิ่งสุยหุยกลืนน้ำลายลงคอ นางตื่นตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน อี้ชินอ๋องเดินผ่านร่างที่แข็งเป็นหินของนางออกนอกประตูห้องนอนของบุตรสาวเสนาบดีไปอย่างไม่ใยดี ใจของเขาคิดถึงแต่มู่หลินเซียง ป่านนี้จะนอนหลับลงหรือยังนะ เมื่อกลับมาถึงจวนอ๋อง เจ้าลูกหมาพบว่ามู่หลินเซียงยังไม่ยอมเข้านอน หญิงสาวยังคงอุ้มท้องแก่ใกล้คลอด รอเขาอยู่ที่ศาลาริมน้ำ ใบหน้าของมู่หลินเซียงดูวิตกกังวล นางคิดถึงคำพูดของเมิ่งสุยหุยที่บอกว่า อย่างไรบุรุษก็ปรารถนาการปรนนิบัติจากสตรี เมื่อนางท้องแก่อยู่แบบนี้ อี้ชินอ๋องจะนอกใจนางอีกหรือไม่ ยิ่งวันนี้เมื่อนางรู้ว่าเสนาบดีเมิ่งส่งเทียบเชิญมาให้เขา ตอนแรกนางก็อยากทัดทาน หากแต่เมื่อคิดดีๆ นางก็อยากลองใจให้เขาได้พบเจอ สุดท้ายนางเองก็มานั่งกลุ้มใจ กลัวว่าอี้ชินอ๋องจะทำตัวร้ายกาจกับนางอีก ตั้งแต่อี้ชินอ๋องออกไปนอกจวน นางก็ไม่ยอมกินอะไร เอาแต่นั่งคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา ยิ่งดึกดื่นใจคอของนางยิ่งไม่ดี จิตใจหวั่นไหว จินตนาการไปไกลว่าบัดนี้สามีของนางจะนอนกอดสตรีนางใดอยู่หรือไม่ พี่สาว ทำไมจึงยังไม่นอนอีกเล่า ดึกแล้ว อี้ชินอ๋องตกใจที่เห็นมู่หลินเซียงยังไม่นอน เขารีบเข้ามาประคองร่างของนางไว้ และเมื่อเข้ามาใกล้เขาก็เห็นว่ามีน้ำตาเอ่อคลออยู่ในดวงตาคู่งาม ท่านอ๋อง ข้ารอท่าน ข้ามิอาจนอนหลับได้ หากท่านยังไม่กลับมา อี้ชินอ๋องรู้ทันทีว่ามู่หลินเซียงหมายความว่ายังไง โธ่พี่สาว เจ้าอย่าคิดมากไปเลย ข้าไม่มีวันทำผิดต่อเจ้า ไม่มีวันทำให้พี่สาวเสียใจแน่นอน อี้ชินอ๋องดึงร่างของมู่หลินเซียงเข้าไปกอดไว้แน่น มือใหญ่ลูบแผ่นหลังบางไปมาให้นางสงบลง เขาไม่ถือสานางที่คิดไปไกลหรอก สตรีที่เคยมีบาดแผลชีวิตมากขนาดนั้น ซ้ำยังอารมณ์อ่อนไหวเพราะตั้งครรภ์อีก เขาต่างหากที่ไม่คิดให้รอบคอบ แทนที่จะอยู่เป็นเพื่อนนาง ดันไปงานเลี้ยงที่เป็นเหตุให้นางไม่สบายใจ ข้าอดคิดไม่ได้ว่าท่านอ๋องอาจจะปรารถนาการปรนนิบัติจากสตรี ตอนนี้ข้าไม่อาจทำได้ ข้า พอแล้วพี่สาว เขายกมือขึ้นแตะที่ริมฝีปากของนางเบาๆ ข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ ข้ายับยั้งชั่งใจได้ พี่สาวต่างหาก ท่านอย่าร้องไห้ คิดมากอีกเลย ต่อไปนี้ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนท่านทุกคืน จะไม่ห่างไปไหนอีกแล้ว เจ้าลูกหมาประคองร่างมู่หลินเซียงเข้าไปในห้องบรรทม เขาพาให้นางนอนลงบนเตียง พลางห่มผ้าให้ บุรุษรูปงามทิ้งตัวลงนอนข้างๆ พลางจับมือนางไว้ พี่สาวหลับเถอะ ข้าอยู่ตรงนี้ อยู่กับพี่สาว และเจ้าตัวน้อย ขอพี่สาวอย่าได้กังวลใจไปเลย อี้ชินอ๋องเอื้อมมือไปลูบศีรษะของมู่หลินเซียง อีกมือหนึ่งกอบกุมมือเรียวเล็กไม่ปล่อยไปไหน เขาก้มลงจุมพิตที่หน้าผากมนสวยเบาๆ ดุจดั่งจะปลอบประโลม และไม่นานนัก มู่หลินเซียงก็เข้าสู่ห้วงนิทราไปในที่สุด ด่านสุดท้ายของบุรุษแท้จริงแล้วคือการยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ทำผิดพลาดอีก เขาเคยทำผิดพลาดในอดีตมามากมาย ตอนนี้สวรรค์ให้โอกาสเขาได้มีภรรยาและลูกน้อย ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว เขาจะรักษามันไว้ให้ดีที่สุดด้วยทั้งชีวิตที่เขามี